ของคู่กันเลย ควายกับน้ำ นี่ครับ บรรยากาศในฟาร์มใหม่
มื้อใดเขาโฆษณามื้อวานนี่เขาอยู่อนุรักษ์ควายไทย
ครับ นี่พี่น้อง นี่คือแดดเที่ยงๆ ครับ ควายมาล่ามในคลอง คือส่วนหลายมันเป็นควายท้องนะครับ ฟันน้ำนมอยู่ก็จริง แต่ว่าผสมไปแล้วมันก็ ความต้องการอาหารก็เพิ่มขึ้นนะครับ ปัจจัยหลายๆ อย่าง แหล่งอาหารสำคัญ แล้วก็น้ำก็ขาดบ่ได้ แล้วหม่องนั้นก็มันต้อง หม่องที่เคยเลี้ยงอยู่มันต้องผ่านไฮ่เพิ่น ถามซื้อเพิ่นก็ขายแพงเนาะ เราก็เปลี่ยนแผน บ่จำเป็นต้องเป็นหนี้ครับ ตามกำลังเจ้าของ ย้ายมาสวนเจ้าของ อันนี้คือคอกควายนะครับ กับเสาไฟอยู่ติดกัน เห็นบ่ครับ ก็จะเป็นถนนคอนกรีต นี่อยู่ตรงข้ามคอกเลยครับพี่น้อง อยู่ตรงข้ามคอกกะบรรยากาศดีครับ เบิ่งลมพัดครับ เป็นควายแม่ม่านเบิดแล้ว ส่วนหลายครับ บรรยากาศดีครับ เหมาะสำหรับเลี้ยงควายครับ แดดร้อนๆ ก็เข้าฮ่ม นอนแช่น้ำ อาจจะได้กั้นฝายให้น้ำขังสูงกว่านี้จักหน่อยนะครับ แต่คันน้ำบ่ระบายเลยก็หอยคันนะครับพี่น้อง หอยคันก็เป็นตัวอ่อนของพยาธิใบไม้นะครับ บางคนก็เข้าใจผิดว่ามันเป็นหอยคัน จริงๆ บ่แม่นนะครับ มันก็เฮ็ดให้เป็นผื่น เฮ็ดให้แพ้ แล้วก็มันก็สิอาศัย <laughs> ครับ ดื้อแล้ว มันก็อาศัยนี่แหละครับ สัตว์พวกนี้แหละครับ อยู่ แต่ว่าในคนมันอาศัยบ่ได้นะครับ ควายนอนน้ำก็สิซ่อนใส่ผิวหนังครับ บรรยากาศดีครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัว กำลังจะคลอดนะพี่น้องเนาะ น่าจะคลอด กลางเดือนหน้านะครับ หรือปลายเดือนนี้นะครับ เพราะตอนนี้ 10 เดือนแล้วนะครับ ท้องกับพ่อบิ๊กเบิร์ด ผิวสวยครับ ใส่บิ๊กเบิร์ดเพราะว่า ผิวสีเหลืองคือกันครับ ขาแข็ง ตัวในท้องเป็นตัวที่สองนะครับพี่น้อง ควายยังสดอยู่ ครับ ผมซื้อมา บ่แพงครับ ซื้อมาจากอุทัยธานี มีเหลามีก่อจักหน่อย มาลูกมา มา ถ้าลุ้นว่าตัวผู้ตัวเมียเนาะพี่น้องเนาะ สวยครับ น้ำไหล แทบจะตลอดทั้งปีนะครับ ปีที่แล้วก็ แทบจะบ่ขาดเลยครับ ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ ตัดสินใจ ย้ายฟาร์มนะครับ ย่างขึ้นไปเบิ่งคอกงัวเด้อพี่น้อง ปึ๊บ ปึ๊บ บ่ไกลเด้อครับ ติดกันเลย ตรงข้ามกันเลย ปึ๊บ ครับ ด้วยความสะดวกสบายมันเข้าถึง แล้วก็ใกล้ชุมชน ครับ อากาศก็ระบายครับ ถ่ายเทบ่คือจั่ง อยู่สวนเก่า สวนเก่ามันอับครับพี่น้อง ลมพัดตลอด เราก็อาศัยได้ ไปเลี้ยงฝั่งพุ้นหน้าแล้งนะครับ พอดี แล้วก็อาศัยเลี้ยงในคลองครับ มันก็คอกควายครับ สะดวกเบิดทุกอย่าง ตอนนี้กำลังสิเฮ็ด ที่พักอาศัยของคนนะครับ งัวควายนี่ ก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว ของงัวก็จะต่อออกมาอีกครับ เพราะว่าบ่พอกันอยู่ หลายแม่ครับ ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ ผู้ที่เข้ามารับชมเนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับเด้อ